เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ทำไมประเทศไทยเราจะต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วการเป็นเกษตรอินทรีย์มันเกี่ยวอะไรกับการที่เราจะอาสาสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรานี้ มันเกี่ยวข้องมากๆเลยครับ เพราะว่าการเป็นเกษตรอินทรีย์นี้ เป็นวิธีการที่จะทำให้แผ่นดิน ผืนน้ำ และอากาศของพวกเราประเทศไทยนี้ มีความเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นของที่ถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่พระพุทธเจ้า แผ่นดินจะไม่ปนเปื้อน น้ำจะไม่ปนเปื้อน อากาศจะไม่ปนเปื้อน เรื่องของมลพิษจะลดน้อยลง น้อยลง การทำเกษตรอินทรีย์เป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุด ที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อน การเป็นพิษน้อยที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราต้องเลือกเกษตรอินทรีย์ และเป็นเหตุผลสำคัญที่เกี่ยวข้องว่าทำไมเราถึงเลือกวิธีนี้ เพราะว่าเราถวายแผ่นดินนี้ไว้ให้เป็นพุทธบูชา แผ่นดินนี้ที่เราถวายพระพุทธเจ้า เราจะเตรียมการทำให้แผ่นดินนี้มีความเหมาะสมที่สุดในทุกด้าน นี่คือด้านกายภาพของแผ่นดินเลยครับ ด้านที่จับต้องได้ เป็นเนื้อเป็นหนังเลยจับต้องได้เลย ด้านพื้นแผ่นดินกายภาพที่เราอาศัยอยู่ ที่เราทำมาหากินบนแผ่นดินนี้ เราจะทำให้แผ่นดินนี้ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยแหละครับ ไม่มีความเป็นพิษ มีความอุดมสมบูรณ์ ให้น้ำสะอาด ให้อากาศสะอาด ถวายทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนี้คือแผ่นดินไทย ที่เราจะถวายไว้ให้เป็นพุทธบูชา เพื่อให้เป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะถวายให้พระพุทธเจ้าได้ นี่เป็นเหตุผลที่ผมเสนอเกษตรอินทรีย์ ผมเข้าใจว่าในเรื่องเหตุผลนี้นะครับ ถ้าเราเปิดเป็นเวทีคล้ายๆโต้วาทีนะฮะ มันจะมีเหตุผลทั้งสองฝ่ายล่ะครับ ฝ่ายที่เป็นเกษตรเคมีก็จะบอกถึงข้อดีของเคมี ซึ่งอาจจะรวมถึงเคมีนี้ไม่เป็นพิษต่อแผ่นดิน ไม่เป็นพิษต่อน้ำ ไม่เป็นพิษต่ออากาศ อาจจะมีการพูดแบบนี้ด้วยนะครับ ฝ่ายเกษตรอินทรีย์ก็สามารถยกข้ออ้างยกเหตุผลของตัวเองว่าดีอย่างไรขึ้นมา เรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่อยากทำในช่องของเราเนี่ยก็คือการโต้วาทีคัดง้างกัน เอาชนะค้าคานกัน ผมพอรู้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลในทางวิชาการเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ มีการสนับสนุนได้ทั้งสองฝ่ายจริงๆ งั้นขอพูดแค่นี้แล้วกันครับ ว่าถ้าเป็นการโต้วาทีเนี่ย มันก็จะคุยกันไปคุยกันมาโต้กันไปโต้กันมานะสำหรับผมเนี่ยเหตุผลสำคัญที่ผมเลือกแล้วก็เสนอเกษตรอินทรีย์ คือเรื่องของการถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชา เป็นเรื่องของการสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทย โดยรวมแล้ววิธีการทำเกษตรอินทรีย์เหมาะสมที่สุด แล้วเราก็เริ่มคุยกันต่อจากจุดนี้เลยนะครับ พอเราเริ่มเป็นเกษตรอินทรีย์แล้ว เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องของเกษตรโรงงาน หรือว่าอุตสาหกรรมการเกษตรเล็กๆน้อยๆทำนองนั้นนะฮะ วันนี้เรามาคุยกันต่อถึงเกษตรชาวบ้าน จะพูดทำนองนั้นก็ได้นะครับ เกษตรที่ภาคประชาชนพวกเราเนี่ยเป็นคนทำการเกษตรเหล่านั้น มีปัญหามากมายจริงๆในภาคการเกษตร มีปัญหาจริงๆนะครับ เราค่อยๆดูกันไปจากการตั้งโจทย์เนี่ยฮะ เริ่มต้นเลย เราจะเป็นเกษตรอินทรีย์กันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เราจะเริ่มทำงานกันละ เริ่มต้นระยะแรกเนี่ย จะเป็นระยะประมาณ ห้า ปีถึง เจ็ด ปี เป็นระยะเวลาของการถอนพิษ ถอนพิษสารเคมีทั้งหมดที่เราเคยเอาลงไปปนเปื้อนลงในแผ่นดินของเรา และผมหวังว่าจะมีการถอนพิษลงไปถึงน้ำ แล้วก็ระบบอากาศเท่าที่เราพอจะทำได้นะครับ แต่ลำดับแรกเนี่ยต้องเป็นการถอนพิษของแผ่นดินผืนดิน จากประสบการณ์ผมเนี่ยแค่เราอยู่เฉยๆ ไม่เพิ่มพิษลงไปในดินเนี่ย ดินของประเทศไทยของเรานี้ มีพลังที่มหัศจรรย์มากๆ ที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ แต่เราสามารถทำได้มากกว่านั้น คนในด้านภาคการเกษตรของเราเนี่ยเป็นคนเก่งจริงๆ เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นในช่วงการถอนพิษเนี่ยเป็นโอกาสที่ทั้งชาวบ้าน ทั้งเกษตรกร ทั้งนักวิชาการการเกษตร มีโจทย์ร่วมกันล่ะครับ เราจะทำการถอนพิษทั้งหมดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร ฝ่ายเกษตรกรก็คือจะไม่ลงสารเคมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ฝ่ายนโยบายบ้านเมืองก็คือ จะต้องมีการสั่งห้ามแบนเลย ห้ามอย่างเด็ดขาด สารเคมีการเกษตรทั้งหลายเนี่ย จะไม่มีเข้ามาในเมืองไทยอีกต่อไปแล้ว ยกเว้นอาจจะเข้ามาเพื่อการศึกษาในภาคการเกษตรทำการศึกษาเฉยๆนะครับ แต่จะไม่ลงมาอยู่ในภาคประชาชนนี้แล้ว โดยเด็ดขาดจะไม่เล็ดลอดออกมาแล้ว ในภาควิชาการการเกษตรจะต้องมีการศึกษาลงพื้นที่จริงว่าการถอนพิษสารเคมีด้วยการทำเกษตรอินทรีย์นี้ทำอย่างไรจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ตั้งเป้าไว้ที่สูงสุดเนี่ย เจ็ดปี ภายในระยะเวลา เจ็ด ปีจะต้องถอนพิษนี้ให้ได้ แล้วจะต้องทำการพิสูจน์ให้ได้ว่าแผ่นดินนี้หลังจาก เจ็ด ปีแล้ว ปราศจากพิษของสารเคมีเหล่านั้นเต็มที่แล้ว หมายความว่าแผ่นดินนั้นต่อไปในอนาคตทำการปลูกพืชผักอะไรก็ตาม มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วครับว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ ไม่มีอันตรายจากสารเคมีโดยเด็ดขาด พอจะเห็นภาพไหมครับว่าจะมีความร่วมไม้ร่วมมือกันหลายภาคส่วนมากๆ เมื่อเรากลายเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย ผมอยากให้เราเห็นภาพว่าเราไม่ได้ย้อนกลับไปเป็นภาพของเกษตรโบราณโบราณยุคดึกดำบรรพ์มันคนละเรื่องกันนะครับ เรากำลังก้าวหน้าไปในอนาคต นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชวนให้พวกเราช่วยกันมอง ก้าวหน้าถึงระดับที่ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องเห็นโจทย์นี้ร่วมกัน โจทย์การเป็นเกษตรอินทรีย์ร่วมกันเนี่ย แต่ละฝ่ายจะทำอะไรเนี่ย เพื่อให้เกษตรอินทรีย์นี้มีประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มต้นจากระยะแรกเลยเนี่ย เห็นเลยครับ การถอนพิษ คนที่จะมาเกี่ยวข้องเนี่ย หวังว่าคงจะพอเห็นภาพนะครับ เกษตรกร นักวิชาการการเกษตร ภาคการเมืองการปกครอง ภาคสังคม ภาคประชาชน ทุกฝ่ายมันเกี่ยวข้องหมดเลยครับ กับเรื่องพวกนี้ ในระหว่าง ห้า ปีถึง เจ็ด ปีนี้ สิ่งที่เราควรจะต้อง อาทำงานในเชิงรุกสำหรับโลกอนาคตเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของปัญหาในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งมันเป็นมานานแล้วที่ภาคเกษตรเราเจอกันมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าพูดในระดับประชาชนนะ ระดับพวกเราเกษตรกรเนี่ยก็จะประมาณว่าบางครั้งมันมีปรากฏการณ์แบบแห่กันไปปลูกตามอารมณ์อ่ะ เขาว่าปลูกไอ้นี่แล้วมันจะรวย เขาว่าปลูกไอ้นี่แล้วมันจะดี พอได้ยินเขาว่าแบบนั้นก็แห่กันไปปลูกแบบนั้น พอถึงเวลาปลูกได้แล้วผลผลิตออกมาแล้วก็แห่กันออกมาเต็มตลาด แล้วก็มันไม่ดีอย่างที่เขาเขาว่ากันไว้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือคล้ายๆเป็นวัฏจักรแปลกๆ มันจะมีบางช่วงซึ่งพืชผักผลไม้ ราคาหน้าสวน หรือราคาที่เอาไปส่งเขาเนี่ย มันถูกอย่างไม่น่าเชื่อ มันถูกจริงๆนะ ถูกจนถึงระดับที่เททิ้งไปเนี่ย ยังเข้าเนื้อน้อยกว่าเอาไปขายอ่ะ มันถูกได้อย่าง ได้อย่างถึงระดับนั้นเลยนะครับ คนที่ คือคนที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในทำงานในวงเกษตรเนี่ยจะไม่เข้าใจภาพนี้นะฮะ คือมันถูกได้ระดับนั้น เอาไปขายถ้ามันไม่ได้ราคาระดับหนึ่งเนี่ย มันเข้าเนื้อนะครับ มันขาดทุนนะครับ การทิ้งไปเลยเนี่ย มันขาดทุนไหม มันขาดทุน แต่มันขาดทุนน้อยกว่าเอาไปขายแล้วไม่ได้ราคานะฮะ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดบ่อย นี่เป็นความยากลำบากของชีวิตการทำการเกษตร มันเกี่ยวพันกับเรื่องของการนำผลผลิตไปขาย และการให้การทำให้ได้ราคาตามที่มันสมควรจะได้กับคนปลูกกับเกษตรกร นี่คือการบริหารจัดการที่ยากมากๆของภาคการเกษตร นี่ยากจริงนะครับ ยากจริงๆ มีบรรดาน้องๆที่ทำการเกษตรในยุคใหม่ เป็นทั้งเกษตรอินทรีย์ เป็นทั้งผู้ขายโดยตรง ผมขอแสดงความชื่นชม และขอให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าทำไปเลยครับ ดียอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากๆ อะไรที่ทำได้เนี่ยทำเลย มันจะเป็นบทเรียนให้กับพวกเราทั้งวงการเลย แต่การที่มีแค่ใครบางคนสามารถเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายในตัวเองเนี่ย และจำหน่ายได้ดีได้เก่งด้วยนะครับ อย่าไปเหมารวมว่าเกษตรกรทุกคนจะสามารถเป็นพ่อค้าผลผลิตทางการเกษตรด้วยตัวเองได้นะครับ หลายคนเนี่ยไม่สามารถเป็นพ่อค้าได้นะครับ การทำอาชีพขายของเนี่ยเป็นอีกอาชีพหนึ่ง มันไม่ใช่อาชีพเดียวกันกับการเป็นเกษตรกรนะฮะ ปัญหาเรื่องการตลาด การขายของ โดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตร ฝ่ายคนซื้อเนี่ยยังไงยังไง เราก็อยากจะจ่ายเงินในจำนวนที่น้อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เราซื้อของเนี่ยถ้ามนุษย์เราเป็นคนปกตินะครับ เราก็อยากจะซื้อของในราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่เป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ฝ่ายผู้ที่เป็นผู้ผลิตผู้ขายเนี่ย เราก็อยากขายของให้ได้ราคาดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ การจะแก้ปัญหานี้ โดยเฉพาะในภาคการเกษตรเนี่ย เป็นเรื่องยาก ผมไม่อยากเสนอวิธีการแบบสำเร็จรูปง่ายๆนะครับ ผมอยากแค่ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นว่า เรามีประเด็นเรื่องนี้จริงๆ และโยงไปสู่เรื่องที่ว่า ในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันและยุคอนาคตเนี่ย ถ้าเราไม่ปกป้อง คนเปราะบาง ในสังคมเนี่ย มันจะเป็นปัญหาหนักมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นหน้าที่โดยตรงของภาครัฐนะครับ ที่จะต้องปกป้อง คนเปราะบางเหล่านี้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ภาครัฐของเราในปัจจุบันนี้ยังเป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ ก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่ง อันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องรอ แล้วก็ในระดับภาคประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะฮะ สมมุติว่าในอนาคต ภาครัฐยังคงเป็นที่พึ่งในเรื่องนี้ไม่ได้ เราค่อยหาวิธีการ ที่ทำให้ภาคประชาชนของเราเนี่ยพึ่งตัวเองได้มากกว่านี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องยากมากขึ้นไปอีกนะฮะ แต่มันทำได้นะครับ มันทำได้ ถึงตรงนี้เนี่ยผมแค่ขอมาชี้ชี้ประเด็นปัญหาซึ่ง เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนัก แล้วก็มันไม่ใช่แก้ง่ายๆนะฮะ เมื่อเราเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่การย้อนยุค กลับไปยุคเกษตรโบราณโบราณ มันคือเกษตรอินทรีย์แห่งโลกอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายองค์ประกอบมากๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง การตลาด การผลิต การจำหน่าย ความลงตัว demand supply ทั้งหลายแหล่ คนซื้อก็อยากซื้อได้ในราคาถูกที่สุด คนขายก็อยากขายได้ในราคาดีที่สุด ผสมกลมกลืนกันในเรื่องของวิถีชีวิตแบบไทยๆ เหล่านี้จะเป็นวิธีบริหารจัดการในภาคการเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะต้องมีความเกี่ยวพันกับหลายภาคส่วน จะทำอย่างไรให้ ทุกอย่างมันมันเข้าที่เข้าทาง เรื่องนี้ใช้เวลานะ วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ